ช่างเมืองนอกเฮ็ดได้เบิดซุอย่างเลย ถอดกรองเด้ บ่แม่นอันบักหยังวะ บักหยังวะ อ้ายอีเต๋าแหม อ้าว บ่ได้สิจำชื่อบ่ได้
บักบอน
บักบอน ไปเป็นทหารเขาให้ถอดปั๊มเบรก ไปถอดปั๊มคลัตช์รถยนต์ออกเลย
เออ เต็มที่นะ
เอ้า เคยซ่อมแต่รถถังเนาะ มาซ่อมรถยนต์ซ่อมบ่ได้เนาะ เอ้า รถดำมีแล่นทางพี้อยู่บ่ โอ้ รถเปล่า สงสัยอ้อมหนีหมู่มา แบบว่าเขาแล่นนี่ผมสิไปเติมน้ำมันมาจั่งใดบุ เฮาว่ามีน้ำแท้ว่าเถาะ เสื้อเส้นมือ
เสื้อเส้นมืองาม
งามติ บ่มีไผใส่เนาะ แม่นบ่ คนซะออกมา
เด็กลุ่มน้ำมันเครื่องเก่าเด้
เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะไปยินออกเบิ่งมีน้ำบ่ เอาของ F18 ไปใส่ก่อน เครื่อง 7C เทอร์โบนะครับ ใช้กล้อง F18 F18 นี่บินสูงเลย เร็ว เร็วเหนือเสียง ฝนก็สิตกครับพี่น้อง วันที่ 21 นะครับ นี่ก้อนดำๆ มาแล้วครับ ข้าว กข 15 ผมสุกเป็นหย่อมๆ นำเลยบ่
ลองของเจ้าของก่อน
เอาข้าวเหมาเนาะ <laughs> เอาข้าวเหมาก่อน เพราะตอนนี้เรื่องสายไฟได้ แต่ว่าเอาไปเข้าฮ่มก่อน พอได้นี่ เก็บไปไว้ก่อนโลด สายไฟสายลมทันได้ต่ออยู่ ต่อบ่ทันฮ้องเอาก่อนแหล้ว เจ้าที่เจ้าทางหลบก่อนเด้อ
เวลาสิลงนาก็
เขาว่าแต่นั้นบ้าว่าวะเฮ้ย
เวลาสิลงนาก็ฮ้องกากๆ แล้ว
เออ เจ้าของนาเพิ่นแต่งวกแนม มันอิหยังวะ
อิหยังของมัน ถอดเนี่ย
โอ้ที่หมุนบ่แน่นแฮงนี่คือเพื่อถอด
เออ
พอได้ถอดง่ายๆแยกทีล่ะ อันนี้บ่ต้องหมุนอันนี้มันบ่ได้หมุนหรอกแต่เราแยกอย่างเดียวเลย
ไอ้ตัวแยก
ผีแยกอยู่ทางในพี่แหล้วเขาได้จะให้ตัวเฮ็ดง่ายๆเครื่องแรงมันจั่งซี้ล่ะ
อือ โอ้ย สร้างมาตั้งไกล
ฮีโน่นะ
เออเขาบ่ให้เราเฮ็ดง่ายๆเด้ของพวกนี้เขาเอาไว้ให้แต่ช่างศูนย์มาเฮ็ดเอา
ยิงเส้นเขาสิเลือกเครื่อง
แต่ว่า เดี๋ยวเอาถังน้ำมันไว้เทิงๆอุ้มมันจั่งเปิดปุ๊บไหลลงเลย
คือ
เต็มแล้วนั่นท็อปแกนบ่
รถกระสอบตะกี้เนาะไม่
เออ แม่นรถกระสอบเอาไว้เทิงๆอุ้ม มันน้ำมันเบิดมันก็ไหลง่ายดีนะคราวเดียวก็เต็ม ถ้าเอาลงไว้ข้างใต้โอ้แยกจนมือลอยคันแยกบ่ดีแน่ก็เรียบร้อย คันรู้สึกตึงมือก็เอาเด้อเบิ่งสายไหลกลับนะว่าน้ำมันมันยิงกลับจวดๆบ่ แข็งแรงบ่ล่ะจ๊ะ
ว่าแต่มัน
ได้แล้วละได้แล้วละ คันแข็งแรงอะได้แล้วละ
ว่าแต่มันมีโต้ล็อกแบบโตโยต้านั่งหมุนอยู่
บ่ ล็อกคืออันบ่หั้น
อ่ะ
แยกแบบนี้บ่ล็อกไปนี่นายเอาลงไปไว้ ซุนค่อยๆก่อนเด้อ ถ้าหาบ่ชินมือ มันอยากแห้งแน่เด้
ของใหม่ซำใด
<laughs> เร่งก็ขาคันเร่งก็เร่งคือคันเก่าหั่นล่ะ ดึงน้อยๆก่อนสตาร์ทมันก่อน
สวิตช์เก้าเพิ่นบ่ตัวดับเครื่อง
เออตัวตัดไฟ
เพราะว่านางลงปลากระเปียกดากอื้อ
เบรกดาใครตัวนางลงแห้งหรูลงทางใต้ติ
มันสิได้เปลี่ยนอยู่
ยกขึ้นน้อยเดียวเพราะว่าขามันยาวลองมึงก่อน
เอาบ่ใบมาใส่บ่
แห้งโพดฮะ อันนี้ก็บ่บ่ายตัวนี้
บ่ใบ
อุ้ยกดบ่ถึง
ตอบแยกไหม
เนี่ย
พูดลมแดนสวดสวด เดี๋ยวก่อนปิดสวิตช์ไว้ก่อน
ไฟตัวนี้มันติดจังซี่
แม่นเวลาติดแล้วยังสิดับ มันเป็นตัวเสกได้ศาสตร์ เบาวะ
ที่ยังได้เปลี่ยนปั๊มสิบ่ได้ยกเครื่อง
เอาเครื่องออกติ โหดวะ เปลี่ยนปั๊มเอาเครื่องออกมันเบาวะล่ะนี่
แต่ว่าโตสิได้เฮ็ดบ่ใหม่
มันเงยแฮงเพิ่นพูดบ่
มันเงย
แม่นข้อยก็ว่ามันเงยแฮงอยู่เฮาห้องหลังขึ้นเอ้า แกะห้องหลังขึ้น
หมอน
เออนั่นไหลกลับจวกจวก
เออ เอาลองไหม เร่งขึ้นอีกเร่งขึ้นอีก เออ พอแล้วพอแล้ว น้ำย่อยล่ะ ค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นๆบ่ต้องรีบร้อน ปั๊มข้างหนึ่งมัน ยังไม่ทันได้ตั้ง control นะครับ
ปวดหลาย
ไปเลยไปเลย อยากควนขาวแน่อยู่ ค่อยๆไปค่อยๆไป ดันมาพี่มาพี่ ไปอีกไปอีกไว้ไปอีกไว้ไปอีก เออ ไปอีกไปอีก อีกอีกอีก อีก อีก อีกจะค่อยเลี้ยวไปอีกก้อนไปอีกก้อน เอามาทางพี่มาทางพี่ บ่ได้บ่ได้ปั๊มทางนี้บ่ค่อยแห้งเดินหนาว เดินหน้าทางพี่ เออ พอ ไปเลย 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 จะได้แกะปั๊มเฮ็ดใหม่แล้วนี่ ข้างนี้ยังไม่ได้เช็คปั๊มนะครับ คันนี้นะครับ ทำแต่คันนู้น ไป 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 ไปเลย ตรงเลย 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 ตรงไป ตรงไป ไปเลย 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 พอ พอ ดับเครื่องเลย พอแล้ว โอเค ปิดสวิตช์
โอ้ย ค่อยให้เพิ่นไป ไปเรื่อยๆ เลยได้ดิ
ไม่ มันยังบ่ทันได้ตั้งพออันเด้ ถอดว่าขาค้ำไหมนะครับ อยากดื้อแน่เด้ แต่กี้ว่าคันนี้ดื้อ บัดนี้มันเซาดื้อแล้วเด้นี่ ย่านได้
บ่ได้เลย
ย่านได้รื้อปั๊มข้างนั้นเฮ็ดใหม่อยู่ มันอยากอ่อนแรงแน่
ข้างนี้ปึ๊บ มันสิหมุนเองมัน
ข้าง
ตัวนี้มันสิไปเองมัน
บ่ ข้างพี้มันแฮงกว่า
แฮงอยู่ เออ มันแฮง
ข้างนี้มันแฮง ข้างนั้นบ่แฮง มันเลยแล่นบ่ทันเขา
เออ แต่ซูนบ่ได้คือกัน
แต่เฮายังบ่ทันชินมัน
ซูนไปเลย ว่ามันบ่มีขี้ตมมันซื่อดอก
มันบ่มื่นปานใด แต่เฮาบ่ทันชิน นี่ล่ะ
ขี้ตมน่ะ
ข้อยจะว่าขับใหม่บ่ต้องขับเร็วคือข้อย ค่อยๆ ไปก่อน ให้มันฮู้คอนโทรลก่อน เดี๋ยว พอ ถอดหม้อแบนยกไปเด้อ เอาไปใส่คันนั้นต่อ อย่าว่าหม้อแบนหน่วยเดียวใส่สามคันเนี่ยว่ะ ตกแฮงส่ำใดก็อย่าล้มเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้อยถอดปั๊มออกอยู่ แป๊บอิหยังบ่ได้อุด
มันสิริน
เนาะ
มันคืนจักร้อยตกแต่ยังไง
จัก แม่ต้นอ้อหูเมื่อขึ้นมา เพราะว่าฝนตก มีหยังเปียกบ่ทางนอก บ่มีดอก ข้อยว่าข้อยนอนต่อเลย เปียกเบิดพอแฮงแล้ว จั่งมาถามกันเนาะ
มันตก
<laughs> มันตกจนเปียกเบิดพอแฮง อ่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ครับ